มาเดี๋ยวเจ๊ตั้งกล้องดีๆก่อน สวัสดีค่ะ ทำอะไรกันอยู่ วันนี้หุ้นปังนะหลุดสองหุ้นนะคะ อ่าใครรอ เรียกความฝันบ้าง ใครยังไม่ได้ใบน้ำเงินบ้างอ่ะของนี้ก่อนใครยังไม่ได้ใบน้ำเงิน มีใครยังไม่ได้ใบใบน้ำเงินไหมคะมีปะ สวัสดีค่ะขอคนละหนึ่งแชร์เร็ว อีก พรุ่งนี้วันนี้วันนี้สิบสี่สิบห้าสิบหกอีกสองวันหวยออกแล้วนะทุกคน มีเลขในใจกันไหมทุกคนเลขงวดนี้อะไรดังหรอทุกคน ทุกคนว่าเลขงวดนี้อะไรดัง ทุกคนเลขงวดนี้อะไรดังใครยังไม่ได้ใบน้ำเงินบ้างอ่ะแบบนี้เดี๋ยวให้แคปใบน้ำเงินนะคะ เดี๋ยวให้ capture ใบน้ำเงินสวัสดีค่ะใครยังไม่ได้ใบน้ำเงินใครที่จะเอาเลขความฝันกดลิงก์ด้านล่างแล้วกดเพิ่มเพื่อน เข้ากลุ่มฟรีใครยังที่ไม่เคยเข้ากลุ่มฟรีเจ้นุ๊กรีบกดเข้าได้เลยตอนนี้นะคะเหลืออีกสามสิบคนสุดท้ายคือเต็มแล้วนะ นะคะทุกคนสวัสดีค่ะมา ใครไม่ได้ใบน้ำเงินกดเลขเก้ามาแล้วขอหนึ่งแชร์ ใครยังไม่ได้ใบน้ำเงินบ้างจ๊ะมีปะ มีไหม มีปะ ใครยังไม่ได้ใบน้ำเงิน มีไหมคะ สวัสดีหนึ่งพันคนค่ะเลขอะไรงวดงวดนี้เลขอะไรดังหรอ
ล้างป่านใช่ไหม ไม่หมดไม่กลับ
แป๊บหนึ่งนะทุกคน ทุกคนจ๋าทุกคนแป๊บหนึ่งนะ หนึ่งพันคนสวัสดีค่ะมา น่ารักมากเลยเจ๊ผอมแล้ว เดี๋ยวแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเจ้นุ๊กให้แคปนะคะ
เดินน้ำแล้วเหรอ
อาบน้ำสระผมแล้วค่ะเรียบร้อย
แล้วแบบนั้นใช่ปะ
เอาพี่น้ำยังไม่อาบหรอ สวัสดีค่ะมาใครยังไม่ได้ไม่น้ำเงินกดเก้ามาและเลขความฝันเดี๋ยวมาพรุ่งนี้นะ งวดนี้เจชอบอะไรรู้บ้างหนึ่งห้าสามห้าแต่ก็ แต่เจคิดว่าบนอ่ะแปดมา แต่เจ๊คิดว่าบนน่ะแปดมานะคะ คิดว่าแปดอะมาบน เจ๊ชอบอะไรรู้ป่ะหนึ่งห้ากับสามห้า เออ แต่เจ๊ซื้อลอตเตอรี่ไปเยอะมากนะคะสามห้าหนึ่งห้านะคะ ใครยังไม่ได้รีบเลยนะ เลขความฝันมาพรุ่งนี้จ้าเดี๋ยวเจ๊ขอคำนวณก่อน
ข้างหลังเหรอ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะมา สวยมากค่ะขอบคุณค่ะ ผมแบบ ผมหนามากผมเยอะมากไปต่อผม <coughs> หน้าเป๊ะผมเป๊ะอ่ะมานะคะสวัสดีค่ะขอคนละหนึ่งแชร์มา ใบน้ำเงินเนี่ยเจ้นุ๊กให้แคปใบน้ำเงินจริงๆใบน้ำเงินก็ปล่อยเป็นสักพักแล้วล่ะ อากาศดีมากทุกคนดูดิ เจ๊มาพักนี่แต่เจ๊ว่าแปดมาบนนะ แต่เจ๊ขอไปวิเคราะห์ก่อน อันนี้พวกพี่ๆนะคะ ดูดีอากาศดีมากทุกคนมวกเหล็ก เดี๋ยวเจ๊จะพาครอบครัวมาเที่ยว อากาศแบบดีเวอร์อะ เอามา เดี๋ยวเจ๊ให้แคปใบน้ำเงินนะพร้อมยัง ทุกคน เจ๊งวดนี้เจ๊เน้นเจ๊ชอบนะ ชอบสามห้า หนึ่งห้าชอบสองตัวนี้ แต่แต่อะไรรู้ป่ะ แอบกลัวสามแอบกลัวศูนย์นะจะมาอีก แต่เจ๊ว่าบนอ่ะแปดมาแน่นอนใครจะวิ่งนะวิ่งบนแปด เจ๊ว่าบนอ่ะแปดมาบนอ่ะแปดมาล้านเปอร์เซ็นต์เลย ถ้าใครเป็นสายวิ่งนะวิ่งบนวิ่งบนอย่างเดียวเลย วิ่งบนอย่างเดียวเลยค่ะแต่เจ๊เดี๋ยวขอวิวิเคราะห์ก่อนนะคะว่าบนอ่ะ แปดอะไร แต่ถ้าออกแปดศูนย์ซ้ำมายังไงอ่ะแต่คงไม่หรอกมั้งเพราะว่ามีประวัติศาสตร์อยู่นะคะหกศูนย์ซ้ำ แต่อะไรก็เกิดขึ้นได้เนาะ เนาะ อะไรก็เกิดขึ้นได้ อะไรก็เกิดขึ้นได้เนาะสามห้าหนึ่งห้านี่ที่เจชอบนะอ่ะเดี๋ยวเจให้แคปใบน้ำเงินนะคะ เพราะยังมีหลายคนที่ยังไม่ได้ อุ๊ยดูสองพันคนเลยเหรอทุกคนนี่ไม่ใช่นี่เลยนะ อ่ามาสองพันคนสวัสดีค่ะเดี๋ยว แต่เจ๊กลัวมาเลขหามอะพรุ่งนี้หวยออกวันพระป่ะทุกคน ทุกคนหวยออกวันพระแม้วันพรุ่งนี้วันวันศุกร์อะ วันพระป่ะ ใช่วันพระไหม วันศุกร์นี้คือวันพระไหมคะที่หวยออก วันพระเหรอ วันพระอีกแล้วเหรอถ้างั้นเลขสูงละหรือว่าเลขหาม แต่ต้องคืนนี้คืนนี้ต้องไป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 แบบวิเคราะห์อะ วันพระโอเคสองพันสองอุ้ยคนดูเยอะเวอร์ เลขฝันเจ๊ปล่อยพรุ่งนี้นะคะรอเลยค่ะ ใครยังไม่กดติดตามเพจเจ้นุ๊กกดติดตามด้วยนี้เพจจริงนะเพจจริงๆนะคะมีคนดูดคลิปเจ๊ไปไปไลฟ์สดด้วย นะคะอ่ะอันนี้คือใบน้ำเงินที่เจ๊ให้นะคะปล่อยไปละ เจ๊ชอบนะคะหนึ่งห้ากับสามห้า นี่ค่ะ capture ค่ะวันนี้ใบน้ำเงินให้น้อยนะใครว่าเยอะไม่ต้องตามนะคะ ตัดเล่นได้นะไอ้ตัดเล่นได้นะไอ้เก้าศูนย์เจ็ดอ่ะ ใครชอบก็ตัดเล่นได้อะไรได้ อ่ะแคปค่ะ ห้าสี่สามสองหนึ่งศูนย์ เลขฝันมาพรุ่งนี้นะสายด่วนมาวันหวยออกนะคะเหมือนเดิม อ่า capture ค่ะห้าสี่สามสองให้สี่หางค่ะใครว่าเยอะไม่ต้องตามนะ หนึ่ง จริงๆอะสวยหมดเลยนะที่เจคัดมาเลขอะ เก้าศูนย์เจ็ดนะคะแล้วก็หนึ่งห้าสามห้าหนึ่งหกหนึ่งเก้าน้อยนะเลขน้อยนะใครว่าเยอะไม่ต้องตามนะคะ เจก็พยายามจะลดห่างลงแล้วนะคะเพราะว่าเดี๋ยวมีใบเลขความฝันอีก อันนี้ capture capture ค่ะ เจว่าเก้ากับแปดอะมาแต่ว่าแปดอะมา แปดก็น่าจะมาแปดอะมาบน มันอาจจะมาก็ได้เวลาที่เราไม่สนใจมันอะใบน้ำเงินเจ๊ให้สี่หางเองซื้อติดไว้ วันนี้ให้ลาวค่ะ อ่ะเดี๋ยวเจ๊ขอตัวจบไลฟ์แล้วนะ เจ๊หิวแล้วอะ เทียบรูปเก่านี่คนละคนแล้วนะเจ๊เจ๊เออน้ำลดน้ำหนักค่ะ โอเคนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราเจอกันได้ความฝันโอเคปะ ใครเจอเพิ่ม โอเคนะเดี๋ยวพรุ่งนี้เราเจอกันแปดห้าสวยเนาะจริงๆก็ชอบนะ อื ติดตามเจ้นุ๊กและศรัทธามาตลอดขอบคุณมากนะทุกคนงวดนี้สู้นะ ไม่ว่าผลจะไงเจ๊ทำเต็มที่แล้วนะทุกคนอย่าคาดหวังนะคะไม่คาดหวังไม่ผิดหวัง รู้เรื่องนะ เรารู้เรื่องนะ ไม่คาดหวังไม่ผิดหวัง เดี๋ยวเจ๊ขอตัวจบแล้วไลฟ์สดนะ